อันนี้นะครับลง6คูณ12นะครับเดี๋ยวเราจะได้กระบะปลูกแบบนี้เป็นกระบะที่ใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับของผมเนี่ยผมใส่ไป4รางปลูกนะครับเดี๋ยวจะถอยให้ดู4รางปลูก นะครับแล้วก็ระบบน้ำเป็นระบบพ่นฝอย แล้วก็ <coughs> ปูด้วยกันหญ้า เพื่อเวลาเราปลูกพวกผักกาดผักสลัดอย่าปลูกกันหญ้าแต่ถ้าผักชีไม่ต้องนะครับผักชีก็ปลูกลงบนทรายอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะเป็นทรายอย่างนี้เลยแล้วก็เอามือกรีดแล้วก็เอาเม็ดผักชีโรยไปเลยนะครับ ก็สะดวกอันนี้น่าจะประมาณ80เซนนะครับ น่าจะได้อยู่ที่1 2 3 4น่าจะได้5แถว น่าจะได้5รางนะครับเพราะว่ามันมีตรงเว้นตรงนั้นนะครับ ถ้า80เซนน่าจะได้5รางเดี๋ยวผมจะ เพราะว่า ด้านข้างนี้ผมเว้นไว้ พอดีเสียดายรางนี้ไม่ออกนะครับ ก็คงจะได้อยู่นะครับ อันนี้ปลูกผักกาด นะครับ พอดีเขาปลูกแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะปลูกถ้าจะทำรางอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะได้5ครับถ้าปลูกผักชีนะครับได้เยอะอยู่ นะครับแล้วก็ตรงหัวแปลงเนี่ยเราไม่ต้องเว้นเยอะอันนี้ของผมเว้นเยอะ นะครับหัวแปลงนี้ก็เว้นมาให้เหลือทางเดินแค่ประมาณ50เซนก็พอนะครับเราจะได้ผักชีเยอะนะครับ อันนี้ถ้าใครที่เตรียมปลูกผักชีนะครับก็คือ แบบนี้เลยนะครับเป็นรางเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ทรายใส่ CF2 ใส่ระบบอะไรของผมลงไป นะครับแล้วก็ถ้าหากว่า จะปลูกผักกาดก็ ผักกาดผักสลัดก็เอา พลาสติกที่เจาะรูมาคลุมอีกทีแล้วก็ปลูกตามรูนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ดูแลง่ายนะครับถ้าถึงเวลาที่เราจะรื้อก็เปิดผ้ายางออกแล้วก็รื้อพวกผักออก ข้อดีของการใช้ทรายก็คือมันถอนรากออกได้หมดนะถอนรากของคนได้หมดเลยนะครับ ก็คงจะพาชมเท่านี้ก่อนนะครับ